ผู้ใดมาเนาะว้าใครมา
เห็นบ้าน บ้านนกบ้านนกเห็นบ้านนกเห็นเห็นแล้วเห็นโตจริงๆเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องอามี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมยังอีปื้
ยายสาย
ดีใจครับดีใจเนี่ยตี
อุ้ยอะไรกัน
ขอคนขอคนหน่ายแข้งมาอันปักนี่นะจ้า
กล่องไฟไป
เอามาตั้งใจนี่มานี่มานี่ตั้งใจมาอยากให้พี่น้องเห็นอัน
เนาะ
มาจังไหนสวยคักไรหมาคือบ้าเฮานี่มุดอยู่นี่
ช่อง ช่องสวนสิบแสนช่องใดเนี่ยที่เห็นที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะฝากในเด้อจ้าฝากในเด้อฝากผลงานเพิ่นฝาก
แล้วทำไมไม่หอม ฝากซองเพิ่นนั่งในเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า
แอนอุไรวันแอนอุไรวันสายเนี่ยเนาะแตะกอนเนาะตอนนี้เป็นแอนอุสาวอุดรพาเพลินแม่เพิ่นคือดังครับอย่างเนี้ยเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่น
ลงคลิปอิหยังไปก็ตึมตึมตึมอยู่
เอาว่ามันเปิดเพิ่มบ่แม่นติคือเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยน
แอนแอนพาเพลินคนอุดร
เลยติ ใช่นึกว่ามันเปิดเพิ่มเป็นเพจบ่แม่นบ่
เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อเพิ่นเปลี่ยนซื้อช่อง
เปลี่ยนซื้อไหมค่ะ
เปลี่ยนซื้อใหม่แห่งดังกว่าเก่า
นั่นล่ะแม่ว่าสิทักมาถามอยู่ว่าเอ้าคือเป็นแอนพาเพื่อนนอนนี่เพิ่นเพิ่นเปิดเพิ่มเป็นเพจบ่ซั่นนี่
คือแบบ ว่าว่ายึดบ้านซ่ามันก็เลยเพื่อนมันเลยเวลาไปเลย ก็เลยแบบแอนพาเพลินไปเลย
อ๋อ
เมื่อนี่เป็นโชคดีครับ เพราะว่าปกติแล้วรถสิเต็มหน้าบ้านใครว่าหัวหัวบันไดบ้านบ่ได้เปียกบ่ได้หยังก็เฮือนว่าหัวบันไดบ้านบ่ได้แหงแค่เพียเมื่อนี่นางว่ามีดีใจหลายมาฮอดนี่ปึ๊บโอ้ยฟ้ากะครึม
อา
มาก็อยากออกกล่องน้ำเด้อพี่น้อง
อืมมากะ สจวดหน่อยว่าซั่นโอ้ยดีใจหลาย
ก็ได้เงินน้ำเพลินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
นอนก็บ่รับมาตั้งมาตั้งแต่กาฬสินธุ์ฟ้าออกมานึกว่ามื้อนี้ล่ะสิให้เพิ่นเฮ็ดเล็บให้แหน่เฮ็ดสิอันคัดหน้าคัดหยังแหน่เพิ่นละจ้า
มาเอาความสวยความงาม มาเอาความสวยความงามก่อนที่สิกลับบ้าน
เออ
<laughs> เดี๋ยวมื่อนี้กันสิพาน้องอัมมี่เต้นน้ำกันเดี๋ยวละค่ะพี่น้องค่ะ
เอาฝากช่อง ฝากช่องสวนสีแสนแล้วก็ฝากช่องของน้องแอน
ขอบคุณค่ะ
ครับช่องอันอันสายฝนคำใหญ่กับมาน้ำกันเด้วยจ้ามื้อนี้แต่ว่าเดี๋ยวจังไปแต่เบิ่งผลงานว่าสิเฮ็ดจังไดแหน่เนาะมื้อนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
า
ะ
ะ
เอาแล้วกัน.